บุคคลท่านนี้ค่ะ คือที่มาของณัฏฐ์หมอใจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ค่ะ พระชนกาธิเบศรวันนี้เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของท่านนะคะ บุคคล ท่านนี้เป็นบุคคลที่ณัฏฐ์รักและก็เคารพเป็นอย่างยิ่งค่ะ เป็นเสมือนแสงเทียนในชีวิตของณัฏฐ์ เวลาที่เราหันไปไม่เจอใคร ปัญหาที่มันรุมเร้าเข้ามาตั้งแต่อดีตตั้งแต่เด็กๆจนถึงแม้กระทั่งตอนโตแล้ว ถ้าหากว่าณัฏฐ์มีเรื่องอะไรที่ณัฏฐ์แก้ไม่ได้ เราไม่รู้ว่าชีวิตของเราจะไปในทิศทางใด ณัฏฐ์มักจะฝันถึงท่านค่ะ และในวันรุ่งขึ้นค่ะ จะมีเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นกับณัฏฐ์และเรื่องราวต่างๆที่เข้ามานั้น จะส่งผล และแปรเปลี่ยนให้ชีวิตณัฏฐ์ได้เจอกับหนทางที่เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะไปในทิศทางใด โอกาสต่างๆมักจะเข้ามาในเวลาที่มักจะมีปัญหาเสมอ ณัฏฐ์จึงไม่กลัวกับการที่จะต้องเจอกับปัญหาค่ะ เพราะว่าณัฏฐ์รู้ว่าสุดท้ายแล้วเราสามารถเลือกทางชีวิตด้วยตัวของเราเองค่ะ แต่สำคัญที่สุดนั่นคือกำลังใจและกำลังใจของณัฏฐ์ก็คือ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ทุกๆครั้ง ที่ณัฏฐ์ท้อทุกๆครั้งที่เรารู้สึกหมดกำลังใจ เชื่อไหมคะว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง ตอนนั้นณัฏฐ์อายุประมาณสัก 18 ได้ค่ะ เป็นช่วงที่ทำงานไปด้วย แล้วก็เรียนไปด้วย แล้วณัฏฐ์ก็จะต้องดูแลครอบครัวไปด้วยค่ะ ณัฏฐ์จำได้ว่าในช่วงนั้นณัฏฐ์ใช้เงินเพียงแค่วันละ 50 บาทเท่านั้น ชีวิตมันค่อนข้างหนักค่ะ นะว่าใครหลายคนเนี่ย ถ้าหากว่าเราอยู่ในจุดจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันหนักที่สุดในชีวิตละ แล้วเราหันหน้าไปพึ่งใครไม่ได้ เราไม่มีใครที่จะช่วยเหลือหรือ support เราได้เลย สิ่งหนึ่งค่ะ วันนั้นณัฏฐ์จำได้ดีเลยว่าวันนั้นเป็นวันที่อากาศค่อนข้างดูแจ่มใสนะ แต่ในใจมันช่างมืดมนเหลือเกิน ณัฏฐ์เดินทางไปทำงานค่ะ แล้วในระหว่างทางเนี่ย มันก็เหมือนกับเดินไป แล้วก็ร้องไห้ในใจไปเนาะ มันเหนื่อยมากค่ะ แล้วมันก็ท้อเหลือเกิน แต่เราท้อไม่ได้ เราเหนื่อยไม่ได้ เพราะเรามีสิ่งที่เราจะต้องดูแลรับผิดชอบ ในวันที่เรากำลังเดินก้มหน้า อยู่ๆเนี่ยก็มองขึ้นไปแล้วก็ ณัฏฐ์เจอรูปนี้ค่ะ ตรงถนนราชดำเนิน ณัฏฐ์เจอรูปนี้ที่อยู่บนตึก ใบใหญ่ๆ ภาพใหญ่ๆ และรูปนี้คือแรงผลักดันและกำลังใจ ที่ณัฏฐ์ได้รับจากท่าน สิ่งที่เราเหน็ดเหนื่อยค่ะ เราอาจจะเหน็ดเหนื่อยเลี้ยงดูครอบครัว เราอาจจะเหน็ดเหนื่อยเพื่อเลี้ยงดูตัวเอง แต่สำหรับท่านแล้วค่ะ ท่านเหน็ดเหนื่อยเพื่อประชาชน 70 กว่าล้านคนมาโดยตลอด มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า โอ้โห ความเหนื่อยของเราเนี่ย มันยังสู้ท่านไม่ได้เลยเนาะ จริงๆแล้วท่านไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ก็ได้ ท่านไม่ต้องใช้พระวรากายหนักขนาดนี้ก็ได้ แล้วเราเป็นใคร เราทำแค่เพียง บุคคลไม่กี่บุคคลเราดูแลแค่คนไม่กี่คนแต่ท่านเนี่ยดูแลคนไทยทั้งประเทศเนี่ย พอเราเห็นแบบนั้นนะคะมันก็รู้สึกว่าโหไม่ได้นะ ท่านเหนื่อยกับพวกเราขนาดเนี้ยฉะนั้นเราจะเป็นลูกที่ดีแล้วเราจะไม่ทำให้ท่านเหนื่อยและนั่นก็คือเป็นที่มาของการใช้ชีวิตที่ทำทุกอย่าง เพื่อเป็นลูกที่ดีของท่านมาโดยตลอด และณัฏฐ์หมอใจค่ะเกิดจากหนังสือเล่มนี้แหละค่ะพลังความดีที่พ่อให้หนังสือเล่มนี้คือจุดเริ่มต้นของณัฏฐ์หมอใจในวันที่ชีวิตมันว่างเปล่า เรามีทุกอย่างรอบตัวแต่สิ่งที่เราว่างเปล่านั่นคือคุณค่าในหัวใจของเราหลายๆคนมักหางานที่ทำแล้วได้เงินเพื่อซื้อบ้านซื้อรถมีครอบครัวแต่สุดท้ายสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราเมื่อวันหนึ่งที่เรามีค่ะปัญหามันไม่ได้หมดไป แต่คุณค่าในตัวเองต่างหากที่มันเริ่มเสื่อมลงในวันที่ณัฏฐ์รู้สึกว่าณัฏฐ์ไปทางไหนต่อไม่ได้ณัฏฐ์หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาค่ะแล้วณัฏฐ์ก็พูดกับท่านว่าพ่อคะณัฏฐ์ไม่รู้ว่าณัฏฐ์จะต้องไปทางไหนต่อณัฏฐ์จะช่วยอะไรใครได้ณัฏฐ์จะทำอะไรให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาตินี้ได้พ่อช่วยบอกณัฏฐ์หน่อยนะ หลังจากนั้นณัฏฐ์นั่งอ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะพลังความดีที่พ่อให้สิ่งหนึ่งที่ณัฏฐ์ได้จากหนังสือเล่มนี้ค่ะนั่นคือณัฏฐ์ได้เห็นตัวเองว่าเราสามารถช่วยอะไรประเทศชาติได้ เราสามารถช่วยอะไรใครได้พอเราเห็นว่าเราสามารถช่วยอะไรใครได้ณัฏฐ์ไม่รู้เลยค่ะว่าสิ่งที่ณัฏฐ์กำลังทำอยู่นั้นมันจะเป็นอย่างไรสิ่งที่ณัฏฐ์คิดมันจะสำเร็จหรือไม่สิ่งที่ณัฏฐ์มีจะมีคนมองเห็นคุณค่าในประโยชน์ที่ณัฏฐ์จะให้หรือเปล่าหน้าที่ของณัฏฐ์เมื่อณัฏฐ์รู้ว่าณัฏฐ์ชอบอะไร ณัฏฐ์อยากให้อะไรใคร ณัฏฐ์ก็เดินหน้ามุ่งมั่นแล้วก็หาข้อมูลค้นคว้าหาความรู้เพื่อพัฒนาตัวเองและเป็นครูที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเรียนให้กับทุกๆคนที่ณัฏฐ์ได้ช่วยเหลือ เพราะหน้าที่ของณัฏฐ์นั่นคือการช่วยให้คนไทยรวยขึ้น และเห็นคุณค่าในชีวิตของเรา ส่งต่อถ่ายทอด คุณค่าของตัวเองสู่การสร้างประโยชน์ให้กับแผ่นดินนี้ และนี่คือที่มาของณัฏฐ์หมอใจ การเดินทางจุดเริ่มต้นเล็กๆที่เปรียบเสมือนกำลังใจและเป็นเข็มทิศของชีวิตไม่ว่าณัฏฐ์จะทำอะไรสิ่งหนึ่งที่ณัฏฐ์จะยึดถือเสมอนั่นก็คือสมเด็จพระพุทธเจ้าและในหลวงรัชกาลที่9ค่ะ ความดีของท่านยังอยู่ในหัวใจของเราเสมอแนวทางที่ท่านสอนแนวทางที่ท่านใช้นั่นคือแนวทางที่เราสามารถนำกลับมาใช้ได้ ณัฏฐ์ยังจำพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่9ที่มีในปีหนึ่งวันนั้นท่านทรงพูดผ่านทางโทรทัศน์ว่าขอให้คนไทยทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรแค่รู้จักหน้าที่ของตัวเราและทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุดประเทศชาติก็จะมีความมั่นคงผาสุกและบริบูรณ์ได้เป็นพระราชดำรัสที่ณัฏฐ์ฟังแล้วติดตราตรึงอยู่ในใจอยู่เสมอ วันนี้จึงเป็นที่มาของณัฏฐ์หมอใจ และเลือกนึกถึงความดี ความกตัญญูกตเวทีนี้จะนำพาให้เพื่อนๆทุกคนนั้น ประสบความสำเร็จและมีความสุขได้ในทุกๆวันค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดหัวใจคอมเมนต์แล้วแชร์ออกไปให้คนที่คุณรักค่ะ